ทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Around Me by อัญญานะคะ ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนี่ตอนนี้ติดโควิดอยู่บ้านอยู่ในห้องค่ะ กักตัวอยู่ในห้อง แต่ว่า <laughs> มีเรื่องจะมาเล่าว่าอยู่ในห้องอ่ะ ก็ไม่ใช่ปัญหาของผู้หญิง สามารถช้อปปิ้งออนไลน์ได้นี่จ้า มาจากเว็บไซต์ที่ชื่อว่า shein มันไม่ใช่ปัญหาของผู้หญิงในเรื่องการช้อปปิ้ง โดนกักตัวยาวนานขนาดไหน ขอแค่มีอินเทอร์เน็ต มีเงินแล้วก็มีโทรศัพท์ เราก็สามารถช้อปปิ้งออนไลน์ได้สบายๆเลย มันอยู่เฉยๆ แล้วก็ไม่มีอะไรทำนะ กักตัวอยู่ เราก็เลยเออกดๆไป มันไม่ได้แพงด้วยทุกคน มันได้ตั้งหลายอย่างเนี่ย แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าตัวจริงมันเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกันเลยนะคะ ดูดิ ถุงเบ้อเร่อเลย ถุงหมดเนี่ย พันเดียวเองอะ ส่งมาจากต่างประเทศด้วยนะ ส่งเข้ามาในออสเตรเลีย เออ เดี๋ยวมาเปิดดูด้วยกันนะ เขาก็เพิ่งมาส่งวันนี้ แล้วก็จะบอกว่ามาก่อนเวลาตั้งหลายวันแน่เจน่าจะออเดอร์ไปประมาณ สี่ห้า อย่างอ่ะ เฮ้ย เขาได้อะไรมา ก็แถมอะไรมา อ๋อ ten percent off ว้าย มีแต่สวยๆอ่ะ ชุดราตรีสวยๆทั้งนั้นเลย เนี่ย โอ๊ย จะโชว์อันไหนดี หนึ่ง สอง เฮ้ย สีมันก็สวยเว้ย เฮ้ย เฮ้ย สียังแจ่มอ่ะ เดี๋ยวมาใช้ให้ดู เฮ้ย สีก็สวยอ่ะ เฮ้ย ได้สี่อย่างอ่ะ พันหนึ่งอ่ะ ห้าอย่างทุกคน เราสั่งอันนี้ด้วยเหรอวะ ห้าอย่างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จากกระเป๋า หนึ่งพัน บาท ส่งฟรีด้วยนะ เฮ้ย มาเปิดพร้อมกันเลยนะ แพ็กเกจเขาก็จะบรรจุมาอย่างนี้ดูดิ ใส่ถุงห่อให้อย่างดีเลย ดูดิ ใส่ถุงพับมา นี่ขนาดส่งมาจากต่างประเทศนะ ยังไม่มีรอยยับเหี่ยวย่น หรือว่ายู่ยี่เลย ยังเป็นแบบสวยงามมาก ดูดี เดี๋ยวมาลองด้วยกันนะคะ อุ้ยตื่นเต้น เริ่มจากแกะกระเป๋าก่อนไหม เริ่มจากแกะกระเป๋าก่อนเนาะ กระเป๋านี้คือ เจ๊อะมีเยอะมาก จะบอกว่ามีเยอะมาก แต่ก็ เฮ้ย มันถูกอ่ะ พวกเธอมันถูกอ่ะ นึกออกไหมอ่ะ ดูดิ น่ารักไหม น่ารักเนาะ ดูข้างหลัง นี่สำหรับคนที่ชอบกระเป๋าเล็กๆ อย่างเจ๊อะชอบกระเป๋าเล็กๆใช่ไหม ชอบกระเป๋าใบน้อยๆ แบบว่าใช้ชีวิตประจำวันอะ เฮ้ย สวยอะ พวกแก คือลาย ลายแล้วก็ผ้าเขาแบบ ถ้าเทียบกับราคาเทียบกับเงิน เทียบกับคุณภาพก็คือ เฮ้ย ใช้ได้ อันนี้จะบอกว่าประมาณ ไม่กี่บาทน่ะ ไม่กี่ร้อยอ่ะ เออ แล้วไปเห็นในเว็บไซต์หนึ่งอ่ะ โอ้โห ตั้งหลายพันแน่ หลายพันบาทอะนะ อันนี้ไม่กี่ร้อยบาทอ่ะ นี่พอแกะออกมาใช่ไหม เนี่ย มันก็จะเป็นหนังธรรมดานะ แล้วก็มีช่องตรงนี้อีกอันหนึ่งเนี่ย มีช่องอยู่ตรงเนี้ย ไว้ใส่แบบ การ์ดใส่เกิร์ด แล้วก็มีสายให้ มีอะไรอีก กระดาษยัดมา นี่ มีป้ายด้วยนะ ป้ายเขาก็จะเอามาห้อยตรงไหนอะ นี่ไง ป้ายอันนี้เขาก็จะห้อยแบบ เห็นไหม พวกเธอ มันก็จะได้อย่างเงี้ย อันนี้ทำไมมันออกเบี้ยวๆวะ อยู่ประมาณนี้ไหม ไม่หรอก มันจ้องอยู่ข้างล่างนี้ แล้วก็ห้อยไปเลยจ้า ห้อยกระเป๋าไปเลยจ้า เป็นไง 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 ก็สายก็รูดได้เนี่ย ปรับได้ ปรับแต่งได้ นี่ อยากให้สั้นยาวขนาดไหน เฮ้ย เฮ้ย มันได้ว่ะ เป็นไง เฮ้ย ถูกใจ คือสมราคาน่ะ เพราะว่าบางเว็บอ่ะ มันแพงมาก น่ารักอ่ะ นี่สะพายอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าเราจะหาสายมาเปลี่ยนก็ได้นะ ถ้าเราไม่ชอบสายใหญ่ๆอย่างเงี้ย ทุกอย่างมันดูโอเค แต่สายอันเนี้ยเราไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ เพราะว่ามันดูเหมือนเป็นกระเป๋า กระเป๋าผู้ชายปะ เออ มันดูเหมือนเป็นกระเป๋าผู้ชายอะ แต่ว่ามันโอเคนะ โอเค หนึ่งอย่างถูกใจนะคะ หนึ่งอย่างถูกใจ โอเค เดี๋ยวมาอันต่อไป เอาเสื้อยืดก่อน เราสั่งเสื้อยืดกี่อัน เราชอบเป็นคนชอบใส่เสื้อยืด เสื้อยืดหนึ่งอัน ดูแพ็คมาอย่างดีเลยเนาะ หุยผ้า ผ้าอย่างดีใครอย่าหาว่าเจน่ะหุยดัดจริตไม่นะผ้าเขายังดีมากเลยทุกคน ผ้าแบบนุ่มดูดูดู ดูจากการสัมผัสนะ ไม่มีการแบบดูดูดู ดูจากการที่เจสัมผัสนะดูดิ ดูนะดูจากขยำนะแล้วปล่อยนะ ดูดิ ผ้านุ่มมากเฮ้ยแนะนำอ่ะ โอ้ย หูใหญ่อะ ดูใหญ่มาก ใหญ่มากเลยเฮ้ยแต่ว่าเจ๊ได้นะเว้ย เพราะว่า มันเป็นเสื้อแบบไหนนะ ทุกคนมันเป็นเสื้อแบบว่า ใส่แบบว่าใส่กางเกงขาสั้นเนาะแล้วก็มิดไปเลยอย่างเงี้ย ทุกคนดูดีเฮ้ยโคตรชอบอ่ะ ยังชอบใส่ให้ดูเลย เดี๋ยวใส่ให้ดูเลย หุยแนะนำว่ะ ทุกคนดูดิ เฮ้ย เป็นไง กล้องมันไม่เห็นชัดใช่ไหม ทุกคนดูนี้ แล้วก็รัดเข็มขัดตรงนี้ก็ได้ถ้าใส่ขาสั้นก็พับแขนเสื้ออย่างนี้ก็ได้ทุกคนดูดิ พับอย่างนี้ก็ได้นะ เป็นไง เฮ้เฮ้เฮ้ ไม่พับก็ได้เนี่ย เป็นไงอุ้ยนุ่มมากผ้าบอกบอกเลยว่าผ้านุ่มสุดๆเลยนุ่มแบบเนี่ย ขยี้อย่างเงี้ยนะ ออกมายังไม่ยังไม่ยับไม่เยิบอะไรเลยเนี่ย ผ้าตัวนี้นะจะบอกว่าถ้าไปซักอ่ะก็ไม่ต้องรีดเลยเพราะว่าเป็นผ้ายืด ผ้ายืดผ้านิ่มอ่ะเพราะว่าผ้าถ้าผ้ายืดบางตัวมันจะต้องรีดใช่ไหมหลังจากการซักอ่ะแต่ตัวเนี้ยบอกเลย เฮ้ยไม่เหม็นอ่าเขาเรียกผ้าอะไรปะ อ่าผ้าสด ผ้าสดไหมไม่มันไม่เหม็นผ้าสดนะ เขาเรียกผ้าเออผ้าดิบ <laughs> ไม่ใช่ผ้าสด ไม่มันไม่เหม็นผ้าดิบด้วยเพราะว่าบางตัวมันจะเหม็นผ้าดิบ เอ๊ะ เมื่อกี้เจ้ใส่สลับข้างปะวะ <laughs> ข้างหน้าไปข้างหลังปะวะ แกแล้วดูดี โหยน่าจะสั่งเยอะๆเนี่ย สั่งมาขายต่อได้สบายเลย สั่งมาให้เพื่อนๆยัง ทุกคนเก้าดอล เก้าดอลร้อยสองร้อยบาท เฮ้ย แล้วส่งฟรีด้วยนะ อื้อหือ เอาที่สองผ่านไป มาอันที่สามจ้า อันที่สามตะแลงตะแลงตะแลง หุยจริตจัก้านอะ เจ้อะเป็นคนชอบช้อปปิ้งมาก ไม่จริตจัก้านนี่ไม่ใช่เจ้นะจ๊ะ อ๋อ นี่เสื้อยืดอีกแล้ว เออ เจ้เป็นคนชอบเสื้อยืด ก็ไม่มีอะไรมากเสื้อยืดธรรมดา อันนี้แค่ประมาณร้อย ร้อยเดียว ร้อยบาทน่ะ คือ แต่อันนี้จะเหม็นผ้าดิบว่ะ อันนี้จะเหม็นผ้าดิบ ผ้าดิบหน่อยๆ แต่ว่า ก็ไซส์ก็ได้นะ ไซส์อะดูดิ เจ๊สั่งไซส์ S ก็ประมาณเนี้ย เดี๋ยวใส่ให้ดูเลย เพื่อเป็นการตัดสินใจของพวกเธอนะจ๊ะ เฮ้ย แนะนำว่ะ ต่อไปเจ๊ไม่สั่งจากเว็บไหนแล้ว เจ๊จะสั่งที่เว็บนี้เว็บเดียว ให้มันจบจบไปเลย เจ๊สัญญากับเพื่อนแล้วว่าเจ๊จะไม่สั่ง เฮ้ย อันนี้ก็เสื้อยืดแบบว่าสำหรับวันธรรมดา ใส่ไปซื้อของไปกินข้าว เนี่ย มันก็ได้นะ แต่อันนี้มันจะออกเหม็นผ้าดิบหน่อยต้องซักก่อน เออเหม็น อันนี้เหม็นผ้าดิบ แต่ก็ผ้ามันอะ ผ้ามันไม่ได้นิ่มเหมือนไอ้ไอ้ตัวก่อนอะไอ้ตัวที่แล้วอะโอ้โห อย่างนิ่มก็ชอบเลย แต่ตัวนี้มันออกเสื้อยืดธรรมดานึกออกไหม เฮ้ยแต่มันก็สมราคาว่ะหวะ สมราคาก็ถือว่าถูกใจสมราคาต้องซักก่อนนะ เอาต่อไป ไปเร็วเลย ตัวที่สี่จ้า เปิดซิปเข้ามา อันนี้น่าจะเป็นชุดกระโปรง สั่งเยอะจนจำไม่ได้ หรือเปล่าวะ ฮ่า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 เป็นชุดกระโปรงนะทุกคน ชุดกระโปรง เดี๋ยวเจ๊ใส่ให้ดูเลยจ้า ใส่มัน ใส่มันออกกล้องนี่แหละ นี่ เออ ไซส์มันก็ได้เว้ย เจ๊สั่งไซส์ S ไปนะ แต่ผ้ามันจะออกร้อนหน่อยหน่อยนะทุกคนก็เหมือน แต่แต่พูดถึงมันใช้ได้ว่ะ มันจะออกสั้นหน่อยนะ แล้วก็ยางรัด แขนก็จะประมาณนี้แขนใหญ่ๆนะ เนี่ย แขนก็จะประมาณนี้แขนคุณหนูคุณหนูอะ บานบาน ตะแลงตะแลงเห็นไหม มันก็จะออกแบบ เออระเหยรอยชาย เฮ้ยมันก็ได้นะเว้ย สมราคาเขาอยู่แต่ว่าตรงยางตรงเนี้ย มันจะรัดหน่อยนะ เนี่ย เนี่ย มันขึ้นมาเกาะนี่เลยมันไม่ได้อยู่เอวนะ มันอยู่ใต้หน้าอกเนี่ย เราก็หาอะไรมาใส่หน่อย หาเข็มขัดมาใส่ตรงนี้ แล้วก็ออกพุง เฮ้ยมันก็ได้เว้ยแต่ผ้ามันจะร้อนนะใส่หน้าร้อนไม่ได้ตัวเนี้ยจะต้องใส่งานกลางคืนหรือว่าตกตอนหน้าหนาวอะ หน้าหนาวแล้วก็ใส่กับบูท เวลายกแขนโอ้โห ตัวยืดน่ะ มันมันขึ้นมานี่ ตัดยืดออกได้ไหมวะ ถือว่าโอเคตัวนี้ก็ประมาณ ไม่ถึงสิบดอลน่ะร้อยกว่าบาท โอเคอยู่ทุกคน ถอด ใส่ให้ดูก็ถอดให้ดูด้วย มันก็จะลำบากหน่อยๆมาต่อชิ้นสุดท้ายเลยจ้าชิ้นสุดท้ายเลย แต่เดี๋ยวมันจะก็จะมีมาเรื่อยๆไหม อุ้ยตัวนี้สวยมากเลยสี ดู คนสีบานเย็นสด เห็นไหม เห็นไหม มันไม่ค่อยมีพื้นที่ที่จะ บานเย็นสดเดี๋ยวใส่ให้ดูนะ จะซื้อมาทำไมนักหนาโดยชุดกระโปรงเยอะมากเลย แต่ถูกใจมากก็คือเสื้อยืดตัวแรกอะ เสื้อยืดตัวที่เป็นลายลายชุดชาดน่ะยังสวยเลยอะ ตัวนี้สีแบบ สีใช้ได้เลยสีมันจะเหมือนใน ในเน็ตเลยนะในเว็บไซต์เขาสีนี้มันก็จะได้มาสีนี้ ตัวเนี้ย สีในเน็ตแบบไหนมันได้มาแบบนั้นเลยนะ เออ ตัวนี้ผ้ามันใส่หน้าร้อนได้นะเว้ยเนี่ย ตัวเนี้ยผ้ามันใส่หน้าร้อนได้ แต่ไอตัวเนี้ย ถ้าใส่หน้าร้อนมันจะร้อนมากเลย เออ ตัวนี้ค่อยยังชั่วหน่อย ยางมันไม่ค่อยรัด เฮ้ย ตัวนี้ใช้ได้ว่ะ นี่ มีมาอย่างนี้เองนะ เห็นไหม เนี่ย ตัวนี้ใช่ไหม พันมาข้างหน้า ฟลุป เห็นไหม ก็มีโบเราก็ผูกโบตรงนี้ เห็นไหม ว้าย สวยอ่ะ ข้างหลังก็โอเคนะ เออ ผ้าใช้ได้อ่ะทุกคน ตา เฮ้ย ใช้ได้ ใช้ได้ตัวนี้ เออ ตัวนี้ไซส์ S เหมือนกันนะทุกคน ไซส์ S เออ ใช้ได้ว่ะ เขามีไซส์เยอะมาก ทุกคน โอเคนะคะ ไปตำกันได้เลยนะคะ ที่ shein จ้า ไปตำกันได้เลยนะ แนะนำเลย เดี๋ยวเจ้ก็จะไปตำเหมือนกัน ตำอีก ตำเยอะๆเลย ชุดราตรงราตรี อะไรก็มีเยอะ กระโปรงกระเป๋า อุ๊ย มีทุกสิ่งอย่าง เดี๋ยวเจ้จะสั่งอีก เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ โอเค ยังไงคลิปนี้ เจ้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะจ๊ะ อันนี้เป็นโควิดอยู่นะเนี่ย แต่ว่าร่าเริงขนาดเนี้ย ตอนเป็นไข้หวัดใหญ่ยังไม่ร่าเริงเท่านี้เลย ยังไงคลิปนี้เจ๊ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ